โยให้สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมเป็นใครผมชื่อกระชานะครับผมโอเคนะครับวันนี้ผมอยู่กับเกม Minecraft นะผมกับ mod Crazy Craft นะผมแล้วไม่กูกระตุกจังวะแป๊บหนึ่งนะครับผม ได้ไปโหลดตัวเกมใหม่แม่งกระตุกชิบหาย <laughs> เฮ้ยโหลดตัวเกมใหม่ก็กระตุกจังวะนะฮะไม่ไหวเลยนะผมปิดอันนี้ก่อนนะครับอะไรที่มันปิดไปได้ปิดไปนะครับผม โอเค แม่งยังกระตุกอยู่เลยนะครับผมซึ่ง mod นี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเขาบอกว่ามีของเพิ่มมาใหม่เยอะนะครับ Crazy Craft นะครับผมมี biome ใหม่มีของใหม่แล้วก็เสียงกูเริ่มแหบ <laughs> เสียงผมเริ่มแหบนะผมวันนี้ไปหาเสียงครับผมไปหาเสียงปรากฏว่าเสียงกูหายไปเลยนะครับ ไปหายังไงก็หาไม่เจออ้ายไปกระตุกว่า นะผมวันนี้ผมจะ cast แบบ10 นาทีก็พอครับผมไม่ไหวโอ้ยแม่งมีสตรอเบอรี่ <laughs> เดี๋ยวทำไม mod นี้หาของกินง่ายจังครับผม นะฮะ เฮ้ยเจ๋งเว้ยเจ๋งโอ้ย ตกอะ ตกอะ ทำไมมันตกงี้ เอาช็อต โอเค frame rate เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็กระตุกอีกแล้วอีกแล้วนั่นนายอีกแล้วโอเคครับผมกระตุกอีกแล้วนะครับโอ้ อันนี้อะไรนะ เป็นมะเขือเทศนะครับผม tomato นะครับสุดยอดไปแล้วผมวันนี้สตรอเบอรี่นะครับผมจะวันนี้จะ cast แค่แบบ10 นาทีก็พอครับผมวันนี้เสียงผมไม่ไหวจริงๆขออภัยนะครับผมเฮ้ยไก่เว้ยนะครับรีบตัดต้นไม้ครับผมรีบตัดต้นไม้นะครับตอนนี้หมอก แม่งเริ่มเคลื่อนที่มาแถวบ้านเรานะครับผมไม่ได้เลยเนี่ยโอ้ต้องขอโทษน้องคนนั้นด้วยนะครับผมน้องที่บอกว่าจะ cast mod Lion King นะครับแต่ว่า <laughs> เผอิญอดใจไม่ไหวผมเห็น mod นี้เข้ามานะผมก็เลยขอ cast mod นี้ก่อนละกันนะขอโทษจริงๆครับผมนะ จุ๊บจุ๊บ <laughs> กูจะจุ๊บจุ๊บโอเคครับผมแป๊บนึงขอปรับตัวหมอบก่อนนี่กูจะ บอกตรงว่ากูจะไม่ได้เล่นอะไร <laughs> กูจะไม่ได้เล่นอะไรแล้วนะผมเดี๋ยวกด tab list player มันก็ถูกหมดแล้วไม่ใช่ครับโอเคก็ใช่แล้วนี่นะโอ้กระตุกเว้ย นะผมไม่ไหวนะครับเสียงผมก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะผมเจ็บคอมากผมวันนี้นะฮะ ไปหาเสียงมาครับผม ปรากฏว่าชนะด้วยแหละนะจ๊ะ แหมสุดยอดไปเลยครับผมพักผมชนะผมชื่อพักแป๊บหนึ่งไอ้ทุยคนละพัก <laughs> คนละพักนะผมชื่อพักแป๊บหนึ่งไอ้ไม่ใช่ถ้าพักแป๊บหนึ่งมันเกินไปครับผมโอเคนะเรามาขุดต้นไม้กันต่อนะผมขุดอะไรวะเนี่ยกูบอกตัดต้นไม้ไงนะผมโอเคนะครับตัดไปเรื่อยๆครับผมเราคิดว่าเราจะทำบ้านอยู่เอ้ยไม่ใช่ครับผมเรากะว่าเราจะผจญภัยไปเรื่อยๆเอ้ย ไม่ดีกว่าผจญภัยไปเรื่อยๆดีกว่าครับผมไม่อย่างนั้นไม่ได้เลยเนี่ยไม่งั้นแม่งน่าเบื่อนะครับผมอยากรู้ไอ้พวกนี้มันกินดิบได้ไหมอันนี้เป็นเวอร์ชัน 1.6.4 นะผมถ้าใครอยากเล่นก็ไปหาโหลดได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าผมอุดหนุนของแท้ด้วยนะจ๊ะจุ๊บๆ ได้ทีเอาใหญ่ <laughs> ได้ทีเอาใหญ่นั้นต้นอะไรครับผมนั้นอะไรไม่มีฟ้าๆด้วยอ่ะต้นอะไรครับผมเอ้ยเลมอนชิมิโอ้โหมีเลมอนด้วยครับผม ยอดไปเลยเอ้ยบลูเบอร์รี่โอ้โห ของกินนี่ผมแบบว่า กูเป็นโจรชาวไร่ <laughs> กูเป็นโจรชาวไร่ได้เลยนะผมแม่ง ของเยอะจริงๆครับผมเราเก็บของป่าเอานะฮะอันนี้กูก็บีนไม่ได้ครับผม มันมีของ craft ใหม่ด้วยนะครับผมแล้วก็ประตูมิติที่จะไปครับผมสามารถทำได้เองโดยไม่ใช่สามารถมีใหม่ๆด้วย <laughs> ทุยกูพูดอะไรของกูวะเนี่ยนะครับผมก็คือเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับผม เจ๋งจริงๆนะฮะโอเคครับผมอันนั้นกล้วยหรือเปล่าเฮ้ยอันนั้นอันนี้อะไรอะ อะไรอะสับปะรด oh my god pineapple ครับผมอันนี้กล้วยใช่ป่ะนั่น banana กล้วยกล้วยนะกล้วย กูเน้นกล้วยจังเลยนะฮะไม่ได้ครับผม ผมคิดว่าผมจะแบบว่าไปหาเอ้ย เข้า biome ใหม่แล้วเหรอ นะฮะอันนี้สตรอเบอรี่ครับผม เก็บสตอมานะรู้สึกว่าทำไมบลูเบอรี่มีน้อยจุงเบยโอเคครับผมบลูเบอรี่ครับผม แหม mod นี้หาอาหารได้ง่ายมากนะครับผม Crazy Craft นะฮะ ผมรู้แล้วครับผมว่าทำไม mod นี้มันถึงกระตุกกระตุก เพราะมึงเป็นอย่างนี้ <laughs> เพราะมึงเป็นอย่างนี้กันไงครับผมของมันเยอะไอ้นี่อะไรเชอรี่เหรอ เฮ้ยเชอรี่ผมได้เชอรี่มาแล้วน้องเชอรี่นะครับผมตบเชอรี่ก่อนโอเคนะอันนี้สตอ เชอรี่ครับผมโอ้แม่งมีเยอะมากครับผมพวกนี้นะฮะ กูไล่ตบเอาอย่างเดียวเลยนะผมบ้านแม่งไม่ต้องสร้าง <laughs> บ้านแม่งไม่ต้องสร้างมาแล้วนะโอ้โหนะผมโอเคนะครับเรามาอยู่ตรงจุดสูงสุดของตรงนี้กันดีกว่าครับผม มาดูกันครับผมว่าข้างล่างมีอะไรบ้างโอ้โหอุดมสมบูรณ์มากนะฮะตรงข้างล่างนี่ก็เป็นป่าใหญ่นะครับผมตรงนี้ก็เหมาะที่จะทำเลครับผมแล้วก็ทำการตั้งแคมป์ไว้เลยนะครับทำโต๊ะค้าครับผม โอเคนะครับเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับต่อไปก็สร้าง เป็นขวานก่อนนะครับเราจะเป็นชาวไร่มาตัดต้นไม้นะครับโอเคนะครับเราก็สร้างกล่องขึ้นมาครับผมเพื่อทำการเก็บตุนเสบียงเอาไว้นะฮะ ไม่ได้เลยครับผมไม่ได้เลยนะฮะโอเคเอากล่องหนูล่ะ โอเคนะครับผมจะตั้งกล่องไว้ตรงนี้นะ ถ้ากูลืมละ <laughs> ถ้ากูลืมผมเอาแบบทั้งหมดอันนี้อะไรวะราสเบอร์รี่โอ้โห my god เอา tomato มาสักนิดนึงนะครับผม ส่วนที่เหลือเราจะเอาไปด้วยทั้งหมดนะฮะตรงนี้เป็นของที่เราต้องจำเป็นที่ต้องใช้โอเคนะครับผมเอา pickaxe ไปครับผม เราจะไปทำการตัดไม้เพิ่มนะครับผมเพราะว่าไม้มีแค่นี้เราว่า ผมว่ามันแบบว่ามันไม่รอดครับผมเพราะว่าไม้อะเราจำเป็นที่ต้องเยอะนะครับ ไม้นี่จะต้องเยอะไว้ก่อนเลยนะครับผมโอเคนะครับเราจะทำการลงไปข้างล่างนี้ถ้าผมจำทางไม่ได้ก็บอกทางผมด้วยแล้วกันนะครับผมตะโกนมาเลย <laughs> ตะโกนมาเลยก็ได้ทุย นะผมเดี๋ยวชิบหายแล้วครับผม กูจะจำทางได้ไหมวะเนี่ยนะฮะโอเคผม ว่ามันน่าจะจำได้ครับผมเพราะว่าผมมาขุดใกล้ๆนี่เองนะฮะ ไม่ได้เลยครับผม เฮ้ยทำไมท้องฟ้าเริ่มมืดมน มืดมน <laughs> มึงจะมืดมนทำไมวะนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ ถ้ามึงมืดมนตอนนี้หนูจะไม่ใจนะผมแล้วก็มีปีศาจเข้ามาใหม่ๆนะผมมี Herobrine เป็นบอสด้วยนะครับผมเยอะมากนะหลังจากที่ไปดูเขาแบบรีวิวมาคร่าวๆครับผมก็โอเคเลยครับผมก็น่าเล่นใช้ได้นะฮะ mod นี้นะครับผม เรามาสร้างบ้านหลังน้อยๆกันดีกว่านะผมสร้างบ้านเสร็จปุ๊บกูปิดคลิปหนีเลยดีกว่า ล้อเล่นนะ ถ้าเสียงของผมมันแบบไม่ไหวนะผมเจ็บคอมากครับผมตอนนี้นะครับ พูดอย่างเดียวเลยครับผม คอแบบแม่งแห้งมากนะครับผม ไม่ไหวจริงๆครับ ไม่ไหวไม่ไหวนะฮะ ขอขุดบ้าเลยเรากูบอกตัดต้นไม้ <laughs> ตัดต้นไม้นะผมขอตัดไปเรื่อยๆเลยละกันนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บโอเคนะครับ ผมอยากจะได้ mod แบบตัดไกลๆนะครับผม แบบว่าตัดทีแม่ง <laughs> สุดต้นเลยอย่างเงี้ยนะครับ แขนมึงมีแค่นี้แต่ว่ามึงสามารถตัดด้านบนสุดได้นะครับผม ถึงแม้ว่ามันจะไม่เหมือนจริงแต่ อุ้ยอุ้ย Jeff the Killer เดี๋ยวเดี๋ยว Jeff the Killer เดี๋ยว เจฟนักฆ่างั้นเหรอ <laughs> มันอยู่ในเกมเกมหนึ่งนะครับผม เป็นเกมผีนะครับ ซึ่ง Jeff the Killer เนี่ย ไม่เอานะ <laughs> ไม่เอานะ ผมตัดต้นไม้อยู่คุณเจฟฮาร์ดี้ เอ้ยไม่ใช่เจฟฮาร์ดี้นะนักมวยปล้ำของผม WWE นะฮะ Jeff the Killer อยู่ด้านล่างนี่เหรอ เป็นบอสด้วยนะครับ ไม่นะเจฟนักฆ่าหลอนเลยทีเดียวนะฮะผม ชิบหาย <laughs> ผมต้องรีบสร้างบ้านแล้วไงนะฮะ ไม่ได้ครับผม ไม่ได้นะ ขอสร้างบ้านก่อนเลยนะครับผม ไม่งั้นเดี๋ยวเจอเจฟฮาร์ดี้ฆ่านะครับผม โอเคนะ เอา โอเคนะ เอา โอเคนะครับผม นี่ บ้านรูปแบบใหม่ล่าสุดนะฮะ เอาแค่นี้พอนะฮะ เพราะว่าเราแค่เอาแค่แบบแม่งให้อยู่ได้ก่อนก็พอนะฮะ จริงๆ ถ้าเอาให้อยู่ได้ผมไม่จำเป็นต้องใช้ไม้นะครับ เพราะว่าเปลืองนะครับผม โอเคนะฮะ เอาแล้วกูจะออกทางไหนวะ โอ้เจริญนะฮะ ออกทางนี้ก็ได้ นะครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห แล้วกูจะมีเตียงนอนได้ยังไงวะเนี่ย เป็นที่นอนแบบแม่งโคตรประหยัดเลยนะครับผม ไม่ได้เลยนะ ไม่ได้เลยครับผม โอเค ผมแทบจะไม่อยากออกไปไหนครับผม เดี๋ยวเจอเจฟฮาร์ดี้ค่ะ <laughs> เดี๋ยวเดินเจฟสวรรค์ท่านบอมใส่นะครับผม ไม่ได้เลยนะ แต่ว่าที่นอนผมก็เกินไปนะฮะ ผมขอทำการเก็บของพวกนี้ก่อนนะผม เพราะว่าเราจะเป็นที่ต้องใช้เสบียงเยอะนะฮะ เอา tomato เอ้ย นี่สตรอเบอรี่นะฮะ อยากรู้เหมือนกันว่าเจฟ the Killer มันเป็นยังไงครับผม แต่ว่า ผมประเด็นคือผมยังไม่มี ของที่จะไปสู้กับมันได้เลยครับ มีแค่ดาบแท่งเดียวอย่างเงี้ย จะเอามันไหวครับ ไม่ไหวนะครับ แต่ก็สงสัยเหมือนกันนะผม ไม่ได้เลยครับผม ผมต้องไปทำการเดี๋ยวถ้าเจฟ the Killer ผมว่ามันต้องอยู่แบบใต้ map ครับผม ก็คือแบบว่าแบบกูขุดเหมืองอยู่แม่งมาตุ๋ยกูอย่างเงี้ย นะครับ ไม่ได้เลยครับผม นั่นเหรอเจฟ the Killer นั่นมันซอมบี้ the Killer ชัดๆนะฮะ อุ้ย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  นะฮะ มันก็ซอมบี้ธรรมดาไม่ใช่เหรอวะ โอ้โห เดี๋ยวไม่ได้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับผม เป็นซอมบี้ธรรมดานะฮะ แล้วเจฟ the Killer กูล่ะ เจฟ the Killer ผมต้องเข้าไปใกล้กว่านี้นะครับผม มานี่มานี่มานี่โอเคนะครับผม ตะกี้สะดุ้งหมดครับผม กูเล่นเกมนี้เหมือนกูเล่นเกมผีนะครับ ถ้าใครรู้จัก Jeff the Killer ครับผมให้ไปดู แบบว่าพิมพ์เข้าไปในเน็ตครับผม Jeff the Killer ครับผมเป็น horror game นะครับ ซึ่ง ผมคิดว่าคนสร้าง Crazy Mod จะต้องกวนตีนนะครับผม โดยการให้มัน teleport มาหากูได้ <laughs> อย่างนี้เป็นต้นละมั้ง เนี่ยผมก็เป็นได้ไม่ใช่นะครับผม โอเค โอเค ได้ไก่ออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาสำรวจตอนกลางคืนครับผมว่ามันจะเป็นอะไร นั่นเนี่ย Jeff the Killer เดี๋ยว เจฟ ฮอดี เดี๋ยว เดี๋ยวตะกี้ผมเห็นหัวตัวอะไรโผล่มาครับผม ไก่นั่นเองนะครับผม แล้ว Jeff the Killer อยู่ไหนวะ ฮะ ไหนมันโผล่วะมันอยู่ด้านล่างนี่อย่าบอกนะครับ ไม่เอานะ ไม่เอานะครับผม ขนแม่งลุกไปหมดแล้ว กูเล่น Minecraft ไม่ได้เล่น horror game นะฮะ เฮ้ย เฮ้ย ด้านล่างตีนกูเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ไม่เอานะ เฮ้ย เจฟนักฆ่า โอ้ เริ่มมืดแล้วครับผม คุณผู้ชมครับ ดุย เดี๋ยวผมว่าผมกลัวมันมากเลย ไม่นะ กูจะเจอกับบอสเลยไม่ได้ เอ้ย ท้องฟ้ามึงอย่าเพิ่งมืด แป๊บหนึ่งครับผม เอาแบบให้เห็นแบบไกลๆหน่อยครับผม โอเค นะครับ ได้เห็นอะไรที่แบบน่ากลัวน่ากลัว นั่นไงพระจันทร์ขึ้นมาละ torch ก็ไม่มี ชิบหาย นะครับผม cobblestone ก็ไม่ได้ขุด กูเก็บอะไรเพลินเกินไปหรือเปล่าวะ นะฮะ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมกลัวมากนะฮะ จริงๆก็ไม่ได้กลัวมากเท่าไหร่ครับผม แต่ผมกลัวว่าจะมีตัวอะไรมาตบผมเท่านั้นแหละครับ ตอนกลางคืน ก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่ว่าผมว่าอันตรายมาก กูพูดยังไม่ทันขาดคำ นะฮะ มาอีกแล้วนะครับผม เฮ้ย มานี่ จอโอเคนะผมได้เนื้อเน่ามา ไม่จำเป็นนะผม mod นี้เนื้อเน่าไม่จำเป็นเดี๋ยวนั้นตัวอะไรคานไปครับผม เฮ้ย เฮ้ย creeper เพียบเลยครับผม ไม่ได้เลยนะฮะ ไปตอนนี้ไม่ได้ครับผม ไปตอนนี้ตัวเย็นนะฮะ แล้วเจฟ the Killer ล่ะ นั่นไก่ the Killer ครับผม ไม่ได้เลยนะ ถึง10 นาทียังวะ กูจะได้ออกเกม <laughs> กูจะได้ออกเกมนะครับ เดี๋ยวยิ่งไม่ได้จับเวลาไปได้ โอ้พระเจ้า โอ้เจฟ the Killer โอ้ โอ้นี่ใช้เจฟมันใช่เจฟเหรอวะ เจฟ Lolface bitch เริ่มใหม่ ไอ้ กูละเพลียนะฮะโอเคครับผมขอพักคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะผมหมดอารมณ์ในการเล่นต่อเลยทีเดียวครับผมโอเคนะ part 2มีแน่นอนครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผมที่ทำการรับชมครับผมใครชอบกดไลค์ชอบมากๆกด sub นะครับมาดูกันดีกว่าครับผมว่า part 2ผมจะทำอะไร <laughs> ผมจะทำอะไรบ้างครับผมวันนี้เสียงผมไม่ไหวแล้วก็กลัวมากครับผมเจอ lolface ตีตายนะฮะโอเคครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ